เอาละครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับช่อง Skip Channel แนว เอโคเองนะ วันนี้เราไปเมืองนี้แล้วนะแล้วเราก็ไปฟาร์มแก๊สมาแล้วนะเดี๋ยวจะเบื่อเราจะไปเที่ยวเมืองใหม่กัน อ๋อมีฮอลเลเตอร์ด้วยทั้งเซิร์ฟมี3คนนี่เดี๋ยวผมจะไปตรงนี้ ตรงหมัดแดงแล้วก็แน่นรองว่า มีคนแน่นอนนะฮะส้นตีนเอ้ยไม่ใช่ ส้นตีนนี่เอ้ยเนี่ยคำหยาบอีกแล้วขอโทษขอสมาภัยยังสู้นะครับ นะ เราจะไปวิ่งเอา รถนะครับรถส่วนตัวเลยแล้วกันนะ วิ่งไวๆเลยนะฮะ อะไร นะครับแล้วเราก็จะเดินทางไปสู่เมืองเนี่ยแหละ น่าจะมีพวก นั่นแหละพวกอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติจะมีเมืองนี้หรือเปล่านะที่แบบ ตอนนั้นผมชอบสร้างบ้านอยู่แถวไหนแถวนี้มั้งเราก็วิ่งไปกลับตรงนี้นะ แล้วก็ได้ของแบบคือรือนะครับได้ดีมากนะเดี๋ยวเราไปดูหุ่นยนต์กันนะ เราทั้งเซิร์ฟมีแค่3คนได้ผมว่ารับประกันสอนเทรนนะครับส่วนเทรนนี้แน่แน่ๆนะครับไม่รอดแน่ๆนอนเพราะฉะนั้นเรามียาตั้ง เกียร์นะแต่เราไม่มีเกาะเลยเดี๋ยวประเด็นนะ ปลาเคมือเราไม่มีเกาะนะครับ แวะการ์ดหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราแวะการ์ดหน่อยนะครับ หาอาวุธก่อนหาอาวุธชุดเกราะนะครับ
Attention all soldiers on the ground.
ถ้าเรามีแล้วก็เดี๋ยวเรา
We're picking up some interference at one of our communication towers.
ก็จะงัดกับพวก มันเลย
Head over there and investigate.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย เชี่ยตกใจเด้อตกใจเด้อ บอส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  บอสครับบอสโอ้ใจเย็นด้วยสู้สะดุ้งเพือกสะดุ้งเฮือกสะดุ้งเฮือก นะเดี๋ยวเราพันยาก่อนนะ health นะ healing ก่อน เราต้อง heal ก่อน มาปุ๊บโดนปั๊บมีอะไรนี่ lose ของ โอเคให้กระเป๋ามาเราเอาแค่แบนเนตและกระสุนนะครับแล้วก็ ปืนที่เราจะใช้บวกนี่เองแล้วก็ โอเคตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อดีกว่า จะรีบฟาร์มแล้วก็รีบไปเลยนะขอแค่ชุดเกราะนะครับ ตอนนี้ขออะไรขาดแค่ชุดเกราะนะ ป้าบป้าบถ้ามียาลดโอ้โหแบนเนตเยอะมาก ใน mission นะตอนนี้ไม่ต้องการนะครับไม่ต้องการ โอเค แอคแท็กครับเดี๋ยวเราจะต้อง บวกคนนะยังไงเราก็ต้องมีนะ โอเคกระสุนเก็บมาก่อนนะครับ นี่เพราะยังไงเราต้องใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์มคนหรือสู้กับหุ่นยนต์นะ โอเคแต่เราต้องการที่เก็บเสียงมากๆถ้าไม่ที่เก็บเสียงให้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย โอเค ตรงนี้มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะโต๊ะครับผมยังไม่ได้สร้างเลยนะ วันนี้อาจจะต้องไปแวะหาโต๊ะคราฟด้วยนะ ผ้าอะไรเก็บมาก่อนนะคาร์บอเนตได้ครับมีประโยชน์อย่างมากแต่ตอนนี้นะครับเรารีบฟาร์มไม่งั้นพิษจะกัดกินเราให้ถึงแก่ความตายนั่นเอง เฮ้ย มาเป็นกราบเป็นกรอน ช่วงมาเฟี้ยว <coughs> มาเฟี้ยวนะครับช่วงนี้ก็ โรคโควิดก็ระบาดอยู่นะยังไงก็ดูช่องผมก็ได้นะครับ ดูช่องผมมาดูช่องผมดูคลิปฮาๆสนุกสนุกอะไรเงี้ย สนุกป่าวะสนุกแหละต้องสนุกไม่สนุกได้ไงหรอ นะ เก็บของไปนะ เอ้าติดตันแล้วเหรอโอ้สภาพ แป๊บนึงนะ หิวของเหลือเกินหิวของเหลือเกินแล้วพวกนี้ต้องคราฟที่โต๊ะครับโอ้โหยาเสียดายวะ <laughs> กลับไปไหม เดี๋ยวเราได้รถนะเราค่อยกลับ ตายมันตายนะครับอย่าเสียดายของ เราหาใหม่ได้นะ เฮ้ยหาใหม่ได้วะโอ้โหโคตรรวยครับคำพูดคำจาอันนี้เป็นยาแก้ปวด โอเคเราสบายใจนะเราเคลียร์ตัวนั้นแล้ว แล้วก็เป็นลองใช้ละผมว่าไม่ผ่าน QC อ่ะ ทิ้งเลยได้ปะ ไม่ work ครับ จากใจนะจากใจผมเลยนะครับ ก๊อกนี้ไม่ work จริงๆไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ มันยิงที่3นัดนะครับมันควร ยิงได้รัวกว่านี้นะ ซึ่งจะใช้พวก ปืนสั้นอย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็ยังโอเคกว่าอีกนะ เพราะเรากดรัวๆได้นะมันยิ่งนิ้วผมเร็วอยู่ซะด้วยสิเฮ้ยขายของว่ะนิ้วผมยิ่งเร็วซะด้วยสิ แอคแรกนะครับใส่กับปืนพกเรานะ กระเป๋าอุ้ยกระเป๋าใหญ่นะครับเดี๋ยวเราต้อง กลับละ กลับไปเอาของไว้นะครับ ตอนนี้ก็มีอะไรก็เก็บไปก่อนนะที่แน่ผมจะเก็บลูกกระสุนนะครับเพราะในอนาคตมีโอกาสได้ใช้เยอะมากนะครับเพราะเราจะต้องไปยิงกับคนนะ อยากเก็บตัวนี้ไว้มากเก็บไว้ก่อนแล้วกัน คงไม่ไฟมาฟาร์มมั้ง พวกนี้เขาน่าจะเล่นนานนะครับเขาน่าจะมีของกันหมดละ แต่ตัวผมนี้กลับมาเล่นไง กลับมาเล่นก็นะเริ่มหนึ่งใหม่แล้วก็เล่นคนเดียวด้วย เฮ้ยอุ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 ้ยย่าพิษแล้วเหรออุ้ย โอ้โหเราติดพิษนะครับเลือดเราลดละ โอ้ไม่มีหน้ากากกันพิษด้วยเซิร์ฟเนี้ย อาจจะเป็นไม่รู้ดิ โอ้โห กินแก้ได้ไหมเนี่ยฮิวไม่ได้เอานี่ก่อนแล้วกันนะ โอเค เราอยู่ในเขตพิษนะ200กว่าก็เลือดลดเป็นธรรมดา ก็ อย่าพึ่งเพื่อนแข็งใจไว้ ตรงนี้ก็ยังน่าฟาร์มอยู่นะ ก็ชอบทำผมชอบทำเลแถวนี้เพราะ มันฟาร์มได้นะฟาร์ม potion ฟาร์มแถวนี้ได้นะแต่ก็ นั่นแหละส้นทรีนเยอะเหลือเกิน ส้นทรีนก็เยอะเหลือเกินตามลำดับนะครับไม่เป็นไร กินอาหารก่อนเราฟาร์มมาเยอะแยะนี่ โอเค เรากินอาหารไปนะครับโอ้โหเจ็บเด้อเจ็บเด้อ มีอาหารอะไรอีกพวก Gift of Torch กินให้มันเต็มร้อยไปเลยโอ้ไม่เต็มด้วย แค่99นะ ใช้ไปก่อนอะไรมันได้พันไปก่อนนะ พันเราวิ่งเร็วด้วยประเด็นคือพังแล้ววิ่งเร็วด้วย ตอนนี้มีอะไรไหมอ่ะ มีอะไรไหม โอ้โหอย่า เพื่อน เดี๋ยวเจ้าก็ดีขึ้น เก็บก่อน มันคืออาหาร ที่เราต้องกินยังไงล่ะ ไม่ขโมยเงินอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะเอารถแล้วเราก็จะไปเลย เก็บน้ำมันอันหนึ่งแล้วกันเอาไว้ติดรถนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาทางน้ำมันที่เราเก็บไว้ติดรถไว้นะครับแล้วก็เราจะไปกันเลย อ๋อ อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีอะไรอะ ตรงนั้นนะ โอ้โห รถเร็วมากนะครับ เร็วทันใจ เฮ้ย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  ไม่รู้จักเด็กแว่นซะแล้วนี่เด็กแว่นเก่าเฮ้อ เก่าขนาดไหนล่ะยายแมงมุมเกาะมาหมดแล้วนะเฮ้ยเล่นเองตกเองมายังชอบเลย เล่นคนเดียวเหงาเหงานะ เฮ้ย ยก ได้แล้วโอ้เสียดายไม่มีแบบ รถลอยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เราก็เจ็บหนักอยู่นะ ไม่เจ็บหนักเรื่อยๆไม่ได้นะอยากรู้เปอร์เซ็นต์ฮิวอะเมดคิดเท่าไหร่วะ แต่ไม่เป็นไรเราวัดไหวอยู่แล้ว เราจะวัดกับพวกนั้นเลยนะครับแล้วก็ ขับรถงัด ว่ายังไงก็มีคนอ่ะทั้งเซิร์ฟ2คนนั่นอ่ะ เฮ้ย มีกี่คนแล้ววะ กดตัวพีเนี่ยทั้งเซิร์ฟมีแค่เนี่ยมีผมคนจีนนะ เริ่มดูคนจีนเนี่ย ได้งัดแน่นอน แต่ก็คงไม่รู้มั้งคนเล่นน้อยอะเซิร์ฟเนี้ย ก็ถือว่าเรา ลบกับยาฆ่ากับหุ่นนะ ตัดไม้ตัดผ้าสร้างบ้านสวยๆงามๆลูกค้าก็ยังไม่มีปัญญาเลย ถ้าได้ยินเสียงปืนพวกผมก็ถอยเลยนะก็คงไม่งัดจริงๆอ่ะ คนเรามันน้อยกว่า 2-1 ด้วยแล้วผมไม่มั่นใจในฝีมือตัวเองตอนนี้ด้วย หรือเปล่า ลาปู อือฮึ ไม่มีพิษเปล่าวะ โอ้โหหุ่นแม่งเก่งจัดเฮ้ยหุ่นเก่งเกิน เฮียหุ่นเก่งไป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  โอ้หุ่นเก่งไปขอโทษ เฮีย โอ้โห โอ้ยอย่าทึ่ง เฮ้ยเราผมมีเกาะไงโอ้ว่าผมมีเกาะนะ โอ้โหหุ่นมาเถอะโอ้สุดท้ายมีไหนอ่ะมีไหนอ่ะมีไหนกันอ่ะ โอ้ยน้องเดินกลับว่ะน้องกระจอกแล้วมาดิน้อง มานี่ หายแล้วความชิบหายบังเกิดกูแตกยา สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เฮียหุ่นเก่งไป เก่งไปพี่ไปละ โอ้โห เฮ้ย โอ้มาถึงขนาดนี้ก็ยังจะเอากูเนาะ ฮะเอากูใช่ไหม ไงว่าไงว่าไงว่าไงอ้าวไงพ่อหนุ่มพ่อหนุ่ม ฮะ มาดิโง่ มานี่ จะไปไหน เออ ทำอะไรได้วะ ไอ้กระสุนอย่างนั้นเลย มาดิ
Another one bites the dust.
มาจะคมมีด และกระสุน
Congrats, soldier. Your stash limit has been increased.
ผมไม่เคยกลัว สภาพจะแตกกับหุ่นนี่แหละ มานี่โง่ มานี่เออ เห็นได้กัน เตรียมเลยพร้อม มาละ มาดิ เร็ว เออหุ่นฟ้าได้อะไรวะ พวกอะไรอะ กระเป๋าเล็กเหรอ ฮะ คือกระเป๋าใหญ่กว่ากระเป๋ากลางนี่คืออะไร ได้ของดีนี่ว่ะเฮ้ย ของดีใช้ย่อยพี่ไม่บอกจะได้ฟาร์มนี่ เสียงเราก็ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนมีหุ่นอะไรอีกไหม มันต้องวิ่งออกมาดิ มาแล้ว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 มันมาแล้ว มันมาแล้วไอ้หุ่นบ้ามันมาแล้วเราเก็บมีดวิ่งนะผู้ชม มาดิ นี่ไหนวะ มาไหมอ่ะ เฮ้ยอะ หุ่นตาแดงหุ่นตาแดง เฮียที่นี่มาสองโอ้โหที่นี่มาสองนะยิงตัวเดียวสกิลตัวเดียวเอง โอ้โหโหติดติดติดตุนไม้ติดตุนไม้โอ้โห go go มาดิมาดิมีไหนอ่ะ โอ้โห คุณนะ เจ้าบ้านอะไรกับผมโอ้ไหวหรือเปล่า2-1เปิดประเด็นเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเด้อเฮ้ยเดี๋ยว รีโหลดแม่กำไว้รุ่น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  อ่อนแอ โอ้ยเราของธรรมดามาก เราของธรรมดามากครับ โอ้ก็คิดว่าจะเก่งกว่านี่สุดท้าย โอ้ ตามต่อ ยิงไป ฮะ ไหนอะ ไหนบอกเก่งนักเก่งหนาไง ฮะหุ่น เออ ไม่ได้ โอ้เฮียที่มันที่นี่มาสองที่นี่มาสอง โอ้เกินไป โอ้โหที่นี่มาสองบาตาบาทา บาทาเด้อบอลบาทาบอลเอ็นเย็นบอลเออ โอ้โหไอ้นี่ตัวไอ้นี่ตามไอ้นี่ตามไอ้นี่เด็กเด็กนี่ตามไอ้เด็กนี่มันเอาใจมันได้ มาดีเปลี่ยนแม็กแล้วด้วย เออ เออเปลี่ยนใช้พกแล้วด้วย มาดิ มาดีเข้ามาดีก็เปลี่ยนไปใช้พกกันด้วย ชุดเกาะได้ละ อย่างมัน EP นี้มันจัด โอ้โห ยังไงอะสุดแล้วหรือยังหมดแล้วหรือเปล่า ฮะ นี่หมดแล้วหรือเปล่า ที่จะสู้กับผมมาหุ่นหมดแล้วหรือเปล่า เฮ้ยคือตัวนะหุ่น ธรรมดาได้อยู่ อุ้ยหุ่นเขี้ยวหุ่นฟ้าหุ่นฟ้าหุ่นฟ้าถอยก่อนหุ่นฟ้าถอยก่อนหุ่นฟ้าถอยก่อนถอยไม่ก่อนถอยไม่ก่อนถอยไม่ก่อนครับถอยไม่ก่อนครับ มาดิ ก็มาดิก็มาดิหมดยังหมดยัง ฮะหมดยังอ่ะ นี่หุ่นอะไรอ่ะ หุ่นฟ้าเหรอ หมด ไม่ถึงอ่ะกระสุนผมมาหมดละ เออหมดแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย
Congratulations on the promotion, soldier. We've increased your global stash limit.
มีคนฟาร์มไปหมดแล้วเหรอ โอ้จบละ มีคนฟาร์มไปหมดแล้วเสียดายยังเลย ไม่เจอของดีเลย ไปละ หรือว่าเดี๋ยวรอคนดูรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถ้ารู้นะถ้ารู้นะเขาไม่เคยมาฟาร์มไอ้ที่มันมีหุ่นยนต์เหมือนกันอะ ถ้ารู้คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อ โอเค เราเจ็บหนักละแถวนี้มีพิษ เดี๋ยวเราจะไปเมือง อะไรอะ เมโลสเหรอ เออใช่เราไปเมืองนั้นแหละ ปั๊มยา รถจอดแถวไหนวะโอ้โห เฮ้ย airdrop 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 มาครับท่านผู้ชม เอาแล้วกระสุนไม่เหลือบวกคนด้วย เราจะสู้ไหวไหมนี่ เอารถไหนวะ รถเราจอดไปไหน บรรลัยการช่างมาอีกแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ตอนที่ผมมาปั๊บ ผมเอารถมาจอดตรงนี้นะใช่ปะใช่ปะ แล้วผมก็ขับออกมานี่ไงเจอละสภาพนะ ไม้ยังอ่ะ ไอ้ดอกไม้ยังเอ่ย ไม่รู้ว่าผมต้องการไอ้ดอกแค่นั้นเลยแต่ถ้าจะถามว่าสู้ไหมก็ไม่สู้อยู่ดีผมก็กลับไปก่อนนะ ถอยก่อนแล้วกันไม่บวกนะ ยังไม่เจอกล่องไอดอกอะไรเลย ไม่เอาละ ไปดีกว่า เจ็บเจ็บหนัก เดี๋ยวเราต้องไปหายาเขียวอีกนะ มันจะช่วยลด ไอ้แก๊สพิษได้ แต่ตอนนี้เราก็รอมันหายเองนะไม่งั้นเดี๋ยวฆ่าตัวตายกัน อย่าโอ้โหชอบระบบชิบเป่งเลย มีล้มแล้วกลับรถให้เองด้วย เอาใจคนโซโล่จริงๆเลย จริงพื้นที่มันเปลี่ยนนิดหน่อยนะพวกแมปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็จอดตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวผมก็วิ่งเข้าไปเอา ครับ ตอนนี้ก็จะเหลือพวกมีดนะแล้วก็ขวานที่เป็นอาวุธให้เราตอนนี้ได้ กระสุนน่ะเหลือก็หมดไปเรียบร้อยแล้ว อู้ อันยาไปนะ เราจะไม่ฟาร์มอาหาร เราจะทำเกม เร็วมาก อ๋อหมดแล้วเหรอ แมเนจอะ โอเค ตอนนี้เราได้ชุดเกราะมาเราได้ ของใช้จำเป็นนิดหน่อยแต่เราต้องการยานะครับเดี๋ยวเราหาโรงพยาบาลก่อน แถวนี้ถ้าผมมาจำไม่ผิดนะ เดินช้าถือปืนอะ ถือขวานวิ่งดีกว่านะแล้วก็อาจจะรำคาญหน่อยนะขอโทษที ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ มันธรรมดาแหละ บั๊กอะไร ไม่กลัวโอ้ย ปกติผมรถจอดทางไหนวะทางนู้นปะ แต่อันนี้วิ่งแปลกเอง เทปมาทำอะไรวะ เอามาทำอะไร 5.56 ใส่ปากกาเราไง กระสุนปืนพกนี้เยอะมาก สวย โอเค ได้ของมานิดหน่อยละ ของมัน อันนี้ไม่ใช้ ยังไม่เอา แล้วมันจะเจ็บขนาดนั้นวะเพื่อน ขอโทษแล้วกันนะ ขอพลาด ภาษาตัวละครจะเจ็บ นั่นอะไรเชื่อกินหายได้บ้างวะอันนี้ได้ปะ ฮะ กินอันนี้หายไหม ไม่หาย โพลีถ้าจำไม่ผิดหลังนี่ปะ จบ จบข่าวครับ เฮ้ย โอ้เจ็บเด้อเฮ้ยการ์ด เฮ้ยเราครับการ์ดได้นะเราได้การ์ดโชคดีมาก แต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหม ดิ้งละ ทิ้งอันนี้กินอันนี้น่าจะเต็มร้อยแล้ว น่าจะเต็มร้อยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ มันคืออย่างอ่ะ คืออย่างไม่รู้จำไม่ได้ไว้ครับ พวกซีโฟอะไรมั้ง พวกปืน ตั้งป้อมมานะ เฮ้ย AKS เฮ้ยอันนี้เป็นปืนใหม่ครั้งแรกเลยนะ KS 2ใช้อะไรอ่ะ อยากลองใช้ดูขอลองหน่อยนะ โอเค ที่ในเซิร์ฟเหลือแค่2คนเอง ไม่ได้เพิ่มเยอะอยู่นะ ในการงัดคนทีนึง ใช่แสดงว่านี่งัดได้ สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องกลับทางท้ายเมืองนะ ตอรี่ยังไม่ใช่ ต้องการตะปู มันมืดไหม คุณผู้ชมว่ามืดไหมถ้ามืดเดี๋ยวผมเปิดไมค์ให้แล้วกัน ได้เห็นของด้วย แบนเนต นี่อะไรคือยาอะไร ฮิว มันคือยาอะไรครับ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไว้ตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ ก็ยังไม่เจอสิ่งที่เราต้องการนะ EP นี้ โอเคครับเดี๋ยวขอตัวไปก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าจะมาต่อให้ยาวๆเบิ่มๆนะครับ โอเค EP นี้ครับไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ